พรรคประชาไทย โดยการนำของดอกเตอร์บุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทย พรรคประชาไทยมีกำหนดประชุมสาขาพรรคประชาไทยภาคใต้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดสงขลา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกับดอกเตอร์บุญยงจันทร์แสง หัวหน้าพรรค ประชาไทย กฎหมายพรรคการเมืองแล้วนี่นะครับพรรคการเมืองต้องมีสาขาอย่างน้อยภาคละหนึ่งสาขาก็คือมีสี่สาขา แต่ว่าในส่วนของพรรคประชาไทยเองขณะนี้มีถึงเจ็ดสาขา แล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็จะมีการประชุมสาขาภาคใต้จังหวัดสงขลา ก็จะถามท่านดอกเตอร์บุญยงจันทร์แสงหัวหน้าพรรคประชาไทยว่า ด้วยเหตุผลใดครับที่พรรคประชาไทย พยายามขยายสาขาจัดตั้งสาขาอย่างต่อเนื่องครับ
คือตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยทุกพรรคการเมืองต้องมีสาขาพรรคนะครับแต่ทีนี้พรรคประชาไทยแล้วก็ ต้องการสร้าง ขยาย กระจายอำนาจไปกับสาขาพรรคการเมืองต่างๆให้กับพรรคการเมืองสาขาพรรคการเมืองได้มีบทบาท
ขณะนี้นะครับอุทกภัยเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายจังหวัดในนามพรรคประชาไทยมีอะไรจะส่งกำลังใจถึงพี่น้องประชาชนบ้างครับ
ครับขอบพระคุณครับก็อย่างนี้ครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนด้วยครับน้ำตกน้ำฝนตกก็ทำให้เกิดน้ำหลากไหลหลากนะครับ ช่วงนี้ก็ภาคเหนือได้ข่าวว่าน้ำท่วมเยอะนะเป็นเชียงรายน่านพะเยาแพร่ ก็ผมก็ส่งกำลังใจนะครับส่งแรงกำลังใจไปเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเหนือนะครับที่กำลังอยู่ในสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมอย่างรุนแรงที่ที่ในขณะนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับว่าสู้ๆไปครับให้ผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวน้ำจาก มวลน้ำจากเหนือเนี่ย เตรียมจะไหลลงมาเข้าสู่ ภาคกลางที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะถึงคราวที่กรุงเทพมหานครจะต้องเตรียมการป้องกันน้ำจะท่วมกรุงเทพอีกหรือเปล่าอันนี้ต้องเตรียมการล่วงหน้าครับแล้วก็พรรคประชาไทยมองว่า เรื่องของน้ำนี่เป็นปัญหาสำคัญ
ครับ
หน้าฝนนี่น้ำท่วมตลอด
ครับ
หน้าแล้งนี่น้ำหายหมดเลย
ครับ
ไม่มีการแก้ไขปัญหาเป็นเชิงระบบแบบบูรณาการ
ครับ
ให้ แก้ไขแบบ ปัญหาเรื่องน้ำแบบเขาเรียกกันแบบ แบบเสร็จเด็ดขาดนะ
ครับ
ครับมันจะต้อง ตั้งเป็นกระทรวงน้ำเลยดีไหม
ครับ
ดูแลเรื่องน้ำโดยเฉพาะเลยเนี่ยไม่ต้องไปกระจายอยู่แต่ละกระทรวงต่างๆดูแลเรื่องน้ำโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นน้ำ เรื่องของสาธารณูปโภคหรือน้ำเรื่องของการเกษตร
ครับ
ประชาไทยเสนอเป็นกระทรวงน้ำเลยครับอาจารย์ครับ
ครับฟังท่านดรบุญยงจันทร์แสงพูดแล้วเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับจะวันไหนก็แล้วแต่ ยืนยันว่าพรรคประชาไทยจะส่งผู้สมัครลงทั้งบัญชีรายชื่อและทั้งสสเขตอย่างแน่นอนจะมากน้อยขึ้นอยู่กับณวันนั้น ท้ายนี้ครับท่านดรบุญยงจันทร์แสงนักพรรคประชาไทยมีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าเชิญครับ
ก็การเลือกตั้งครั้งหน้ายังคงอีก อีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าเอาตามจริงตามกฎหมายก็อีกสักสองปีกว่าๆเกือบสามปีระยะเวลาก็พอมีสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพรรคประชาไทยก็คือพรรคหนึ่งการเมืองหนึ่งที่เสนอตัวเข้ามาเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนพรรคประชาไทยก็ต้องเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านในการที่จะนำเสนอ บุคลากรบุคคลที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาไทยตอนนี้พรรคประชาไทยมีผู้หลักผู้ใหญ่มีอดีตสสมี ทีมงานที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาอยู่ที่พรรคประชาไทยหลายต่อหลายคนที่ร่วมอุดมการณ์กับพรรคประชาไทยนะครับเราก็หวังว่า หลายๆท่านเหล่านี้จะเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนในนามของพรรคประชาไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าในอนาคต ก็ซึ่งอย่างไรก็ตามครับจะเลือกตั้งเมื่อไหร่พรรคประชาไทยเราต้องเตรียมความพร้อมไว้เสมอนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับเลือกตั้งเมื่อไหร่พรรคประชาไทยส่งสมัครรับเลือกตั้งเมื่อนั้นฝากพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ในขณะนี้เลือกพรรคประชาไทยครับพรรคประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชนครับพี่น้องครับ
ประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน ปณิธานต้องดังเป็นสักขี สามัคคีพร้อมพัฒสมัครสมานร่วมก้าวเดินอย่างเข้าสู่อุดมการณ์สร้างรากฐานเรื่องวิเศษไทยประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชน เลือกตั้ง